สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านวังผักแว่น ตำบลตะกุกใต้ อำเภอวิภาวดี จังหวัดสุราษฎร์ธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต2
โรงเรียนบ้านวังผักแว่น เป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีนักเรียนทั้งหมด 142 คน ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวนฤมล สังปาน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังผักแว่น พร้อมด้วยข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 16 คน โรงเรียนบ้านวังผักแว่นได้ตระหนักถึงความสำคัญของห้องน้ำในสถานศึกษา จะต้องมีความสะอาด ปลอดภัย และเพียงพอต่อการใช้งาน ทางโรงเรียนได้ดำเนินงานตามโครงการ สุขาดีมีความสุข ซึ่งเป็นการขับเคลื่อนตามนโยบาย เรียนดี มีความสุข เป็นจุดเน้นการเสริมสร้างความสุขและความปลอดภัยของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
วันนี้จะพาไปชมห้องสุขา ตามโครงการสุขาดีมีความสุข จึงทำให้โรงเรียนของเรา
สะอาด
สะดวก
สบาย สุขลักษณะ
สวยงาม
โรงเรียนของเราใช้ห้องน้ำร่วมกันระหว่างผู้บริหาร คุณครูและนักเรียนทุกคน
สุขาดีมีความสุข โดยเน้นหลัก5 ส สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ สวยงาม เย้